ไม่อยากกระทำรถจากทั้งสองลำทั้งสองลำโซติคุเกโซติคุเกเราปูตองจะก็วันว่าทางนักของมันว่าจะก็จะปูตองไปไกลไกลไกลที่มาที่ก็มาที่ก็มา
มาแล้ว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 
มาเที่ยวเราปูตองปูตองก็พันว่าพันวันเริ่มมาเริ่มมาเริ่มมาโซติคุเกโซติตอนที่แยกมามองไปดูทางนักของปูตองเริ่มเหนียวมาเริ่มเหนียววันว่าจี้มาจี้มาตามมาทางนักของปูตองปูตองเจ้าทำไมจะทำได้หรือเปล่าพันว่าจากประตูการที่ประตูมันกับปูตองปูตองก็พันไปทางนักของปูตองมาแล้วจะเริ่มมาต่อเนื่องเลย
สูสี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  มาแล้ว ไป คู่ขี้กันมาแล้วสูสีสูสี
แม่ต้นจังหวะตรงนี้ปูตองกับพันว่าพันว่าก็จะทำได้หรือไม่ตัดทางแรกในช่วงโมตไทยครึ่งเมตรครึ่งน้ำสุดท้ายจะทำได้หรือเปล่าแต่เราปูตองจากพันว่าอามาของพันว่าพันว่าจะทำได้ไหมจะปันประวัติในร่องน้ำกินแรงจะเรื่องเรื่องเราจะปูตองได้เลย
สูสีสูสี สูสี
เอาว่าดูที่ว่า เอาละคุณจิตนาละว่าปูเอ้ยปูทองปูเอ้ยปูทองในเดียวได้ไปมาขณะที่เรือลูกบอลไม่ขวัญประวัติดูที่ว่าเที่ยวนี้จะไว้ปูทองจะว่ายังไงผิดหวังจากเราจะตั้งทองมาดูที่ว่า ปูทองจะว่ายังไงปูทองบอกว่าเฮ้ยเที่ยวนี้ไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากเรือลูกพ่อนั้นวางพายแล้ววางพายแล้วปูทองปูทอง เส้นชัยแล้วก็ค่อยๆพวดเข้าเส้นชัย
ชัยชนะได้แก่คือร่องน้ำสี
สีน้ำเงิน
ได้แก่
ปู
ทอง
เรือบ้านเมียพี่เปียก
เรือบ้านเมียพี่เปียกโอ้โหสทนี่